บุตรธิดาตลาดสดร่วมกับแบรนด์ YAYEE ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กับงานเดินแบบแฟชั่นโชว์แบรนด์เสื้อผ้าปาเต๊ะชื่อดังจากจังหวัดภูเก็ต โดยแบรนด์ YAYEE กอดคอกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพลิกโฉมผ้าปาเต๊ะภูเก็ตโชว์ความปังซอฟต์พาวเวอร์ภายในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย โดยได้รับเกียรติจากคุณฐาปนีย์เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมเดินแบบในชุดผ้าปาเต๊ะลายนกกระเรียน สัตว์มงคลของคนภูเก็ตอีกด้วย ยังมีหนุ่มสาวสุดหล่อค่ะจากบุตรธิดาตลาดสดยิ่งเจริญมาร่วมเดินแบบในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
นะครับก็ในนามของแบรนด์ YAYEE นะครับซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่เออโด่งดังของภาคใต้นะครับเป็นแบรนด์ท้องถิ่นที่นำผ้าปาเต็กสวยๆแบบนี้นะครับผ้าปาเต็กสวยๆมาดีไซน์นะครับให้แบบว่าคนรุ่นใหม่ใส่ได้นะครับก็ลวดลายแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ทันสมัยก็ได้รับเกียรติจากงานเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้นำแบรนด์มานำเสนอให้กับพี่น้องคนไทยนะครับให้ทุกคนได้รู้จักว่าเอกลักษณ์ผ้าปาเต๊ะของภาคใต้ภายใต้แบรนด์ YAYEE นะมันมีความสวยงามแค่ไหนครับวันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยแบรนด์ YAYEE นะครับถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเลยของประเทศไทยนะครับเพราะว่าแบรนด์ YAYEE ได้นำเอกลักษณ์พื้นเมืองของภาคใต้เนี่ยมาดีไซน์ใหม่ให้ชาวโลกเนี่ยได้รู้จักนะครับก็เราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเขาเรียกว่าส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและการท่องเที่ยวไทยด้วยครับโหภูมิใจมากๆเลยนะครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลือกแบรนด์ YAYEE เป็นหนึ่งของทูตการท่องเที่ยวครับถือว่าแบรนด์ YAYEE X บุตรธิดาตลาดสดตลาดยิ่งเจริญนะครับได้น้องๆนะครับก็คือเอ่อได้นี่ครับอ่าน้องเมย์แล้วก็น้องกฤษนะครับซึ่งได้ตำแหน่งชนะเลิศนะครับแล้วก็รองทั้งสองท่านเนี่ยมาร่วมงานก็ถือได้ว่าน้องๆสวยหล่อพอใส่แบบแบรนด์ YAYEE ผ้าปาเต็กแล้วแบบยิ่งสวยหล่อเข้าไปกันใหญ่เลยก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับวันนี้นะครับในฐานะผู้อำนวยการกองประกวดนะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจแรกที่พาน้องๆมาโชว์ตัวในงานใหญ่ระดับชาติแบบนี้ก็เป็นความภูมิใจมากๆที่พวกเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยด้วยครับ
ค่ะก็ความรู้สึกนะคะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าพวกเราทุกคนนะคะก็ถือว่าเป็นทีมของบุตรธิดาตลาดสดนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่เราเนี่ยได้เข้าประกวดเรียกว่าเป็นเวทีระดับประเทศที่มีมาตรฐานระดับสากลเลยประกวดปุ๊บมีงานปั๊บแล้วก็เป็นอีเวนต์ระดับประเทศคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วเราทุกคนเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นทูตการท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของชาวตลาดยิ่งเจริญค่ะที่จะทำให้คนเนี่ยรู้จักตลาดยิ่งเจริญมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะก็ขออนุญาตฝากแบรนด์นะคะ แบรนด์ YAYEE นะคะ ซึ่งดังในภาคใต้นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ตัดเย็บนะคะ สวมใส่ง่ายสบายแล้วก็เหมาะนะคะ กับทุกเพศทุกวัย แล้วก็ถือว่าในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ
โอเค
แล้วก็ทุกคนนะคะอย่างที่บอกไปว่าสวมใส่แล้วเนี่ยดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตลาดยิ่งเจริญของเรานะคะ ก็เพิ่งเปิดใหม่เลยคือยิ่งเจริญสแควร์นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวกัน เพราะว่าที่นี่เนี่ยครบจบในที่เดียวที่สุดของสะพานใหม่
โอเค ก็ติดตามที่ Facebook YAYEE นะครับ แล้วก็เพจ YAYEE เลย โอเคครับสวัสดี